สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู พื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่แปลงนี้เป็นพื้นที่แปลงที่สวยนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแบบนี้แหละครับ ยาวมากกว่า สองร้อย เมตรด้วยซ้ำนะครับ น้ำไฟครบนะครับ พื้นที่แปลงนี้ไฟสามเฟสด้วยนะครับ น้ำไฟครบประปาก็อยู่ถนนคอนกรีตนี่แหละครับเขาได้ต่อไว้ให้แล้ว ไฟก็อยู่ตรงหน้าถนนเรานี่แหละครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ประมาณ สองร้อย เมตรน่าจะได้นะครับ ส่วนพื้นที่ในแปลงเนี่ยเขาได้ปลูกข้าวโพดเอาไว้นะครับเขาได้ให้เช่าปลูกข้าวโพดเอาไว้ ส่วนตรงที่ผมยืนนี้บนคอนกรีตนี้ก็ได้ถมดินเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะสร้างบ้านนั้นก็ได้เลย เขาได้ถมเอาไว้เอาไว้ให้แล้ว พื้นที่มีทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบห้า ตารางวา เขาขายอยู่ที่ ไร่ละ สี่แสนบาท ราคาต่อรองได้ พื้นที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ วิวเขาล้อมรอบด้วย สามร้อยหกสิบ องศานะครับ วิวเขา มองไปนี่ก็มีแต่วิวเขาทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเป็นวิวเขาหมดเลย พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบล เขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พื้นที่แปลงนี้นั้นมีทางสาธารณะเข้าได้หลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ ด้านนี้นี่แยกเข้ามาจากถนนลาดยางเป็นคอนกรีตนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เข้าได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เข้าได้ วิ่งไปนี่ก็ ถ้าเกิดเราจะเข้าสุดคอนกรีตนั้น มันก็จะมีทาง ลูกรังเลี้ยวขวาออกไปทางถนนเส้นแก่งคอยบ้านนานะครับ ไปได้หลายทางนะครับ พื้นที่แปลงนี้ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างมากเลย แล้วเขาก็ได้ถมดินเอาไว้ให้แล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา จะทำสวนซื้อไว้ทำสวนทำปลูกผลไม้ทำการเกษตรอะไรก็ ก็ดีนะครับ พื้นที่แปลงนี้ และไอ้ส่วนที่เราจะสร้างบ้านก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เขาได้ถมเอาไว้ให้แล้ว เราก็ไม่ต้องถมนะครับ ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ น้ำไฟมีหมดเลย พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบห้า ตารางวา เขาขายกันอยู่ที่ไร่ละ สี่แสนบาท ราคาต่อรองได้ พื้นที่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ อยู่ในแปลงเนี่ยเขาจะมีบ่ออยู่หนึ่งลูกนะครับ ถ้าเราทำการเกษตรเราก็ไม่ต้องไปขุดบ่อเลยนะครับ เอาน้ำไปรดต้นไม้เราได้เลย พื้นที่ไม่ต้องถม พื้นที่มันเป็นเนินเขาเล็กๆสเต็ปลงไปน้ำไม่ท่วมนะครับ พื้นที่แปลงนี้ สนใจนัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ หรือโทรมาปรึกษาพื้นที่แปลงนี้ก่อนก็ได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ